สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มสวยๆจารัตครับ มาดูอาจารย์ออส จะเอาเจ้ามาร์คทูปีศาจ ไปขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ โอ้เมื่อวานล้าง ดูไปแล้วก็สะอาดตาเลยทีนี้ โอ้โห แต่สีมันเริ่ม เหมือนจะสีมันจะออกเข้มๆหน่อยนะ มันไม่เหมือนตอนทำใหม่ๆนะครับ สีออกเข้มๆเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาจากศูนย์อริยะ ถ้าซื้อสีเหลืองอริยะนี่ จะสวยกว่านี้ครับ โอ้ตก ถอยนะออสถอย ไปถอย พอเดินหน้ามาเลย หน้ามาเลย เมื่อกี้โรลเลอร์มันตกครับมันปีนโซ่ เพราะว่าพื้นมันไม่เสมอกัน โอ้โห ล้างไปแล้วก็ดูสะอาดสะอาดตามากเลยนะ ดูแล้วน่าขับครับถ้าล้างแล้วมันน่าขับเลยอ่ะ นี่ครับ ตูดก็จะมีลายนิดหน่อยรอย กิ่งไม้ข่วนนะครับเวลาสวิง หรือว่าโดน ขี้ดินนะครับ นี่ ไปแบบนิ่มๆกันเลย น้ำมันเครื่องก็จะได้ระยะเวลาถ่ายแล้ว เพราะผมเลือกถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งผมถ่ายออกเลยนะครับผม ถ่ายประมาณเดือนหนึ่งกำลังพอดี แต่ถ้า หน้าฝนนี่ รถไม่ค่อยได้ใช้งานก็ประมาณ2 เดือนนะครับต้องดูการใช้งานของรถด้วย โอ้โห หมุนแบบนี้เลยเหรอ จัดออดลองถอยขึ้นเหมือนรถเกี่ยวเลยดิเอาตูดขึ้นไหม เป็นไหม นี่ครับโอ้หล่อเลยทีนี้เอา สวยงามเลยครับ หลังจากที่จารย์ออดทำความสะอาดให้เมื่อวานนะครับ อาบน้ำ ถูสบู่ให้เจ้ามาร์คทู ก็จะดูสะอาดตาเลยทีนี้ไม่มีจระบีเปื้อนแล้วบูมอาร์ม แต่ก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่เพราะว่า จริงๆแล้วมันต้องล้าง2รอบครับถ้าล้าง2รอบมันจะดูสวยเลย นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วขนาดนี้ นะครับ นี่แหละผมชอบแบบนี้แหละครับ ผมชอบรถที่มัน สำหรับแมคโครเนี่ยผมไม่ชอบแบบว่าเลอะมอมแมมเปื้อนจาระบีนะครับ ผมชอบแบบดูแล้วสะอาดตาเนี่ย ถ้ามันสะอาดตามันก็น่าขับนะครับ พอ โอ้ ทำไมยกสูงจัง จัดอดยกสูงไปหน่อยนะนี่ อันตรายนะถ้าทอทงถอยแรงๆนี่ แมคโครมีสิทธิ์หงายหลังได้ ทุนน้อยก็มาแต่เช้าเลยครับนู่นครับ ทุนน้อย หนูดูรถแมคโครเร็ว จ้า ไปนู่นนู่นดูรถแมคโครนู่น เห็นไหม เออ โอ้ เอา โอเค เรียบร้อย ดัมแมนอยู่ฝั่งโน้นก็เป็นทุนน้อยนะครับเป็นดัมแมน เอาผู้หมวดไปไหน
เก็บถ้วย
ฮะ
มาเก็บถ้วย
มาเก็บสวยอะไรแต่เช้าแท้
โอ้ไม่ได้หรอก
ฮะ
เก็บถ้วยแล้ว
โอ้ไม่ได้
ไม่โตขึ้นไปเลยปุ๊บเก็บเลย
ให้ตายสิอย่างนี้ผมก็จนเลยแหละ ยังไม่ได้เงินสักบาทเลยมาเก็บสวยแล้ว
ดึงมือออกอีก แกน้อยทำไมตื่นแต่เช้าเดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยตื่นแต่เช้าเลยแหละ
โอ้เพิ่นไปกินหยังมาวันนี้ฮะกินหยังเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ล้างไปดูสะอาดเลยเนาะ
เยี่ยมเลย
แต่สีมันเหมือนจะหมองๆแล้วเนาะ
โอ้มัน หลายเดือนแล้วเนาะ
ฮะ
หลายเดือนแล้วเนาะ
มันออกเข้มๆแล้วไหม
นั่นแหละ
ว่ามันจะย้ายเข้าเลยไหมนี่
ฮะ
ย้ายเข้าเลยไหมนี่
ขับเข้าไปข้างในนะ ขับเลยแล้วเป็นไรแล้วไปดูสถานการณ์ก่อน
นั่นแหละ
มันแฉะมันลื่นไหม
ฮะ เจ้าใคร ได้เนี่ยมือพลอยอยู่คนเองอ่ะ เออนู่นใครจะเจ็บกระบาล
เพราะตอนเรามาอันนี้มันสูงเนาะ
เออ
ลงดีกว่าปลอดภัยดี
ติ ดหัวแหละ ตอนมาไอ้นี่มันอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ลงอยู่ฝั่งนี้
<coughs> ใช่
แล้วฝนมันตกไม่รู้ว่ากี่รอบกลัวมันยุบไง เพราะว่าต้องบ้านนะมันต่ำ
ลงแหละมันปลอดภัยกว่า อย่าเสี่ยงเลยครับ
มันยุบแล้วพิงเลยนะ
เสี่ยงไม่ได้นะเดี๋ยวปัญหาใหญ่
พิงบ้าน ลงไม่ได้เลยท่านพิงแล้วลงไม่ได้
ติดบ้านเขาด้วย
อะไรเดินเอาแล้วไกล ลูกพี่ เป็นไงเมื่อคืน
ไหน
เป็นไง
อาบุนบุน อาบุนบุนไปแล้วบุนบุนไหนไหนบุนบุน
อาทงดูทางคือเราปะ
ไป
ฮะ ไปปั๊ม
น้ำไหลอยู่ตี
ไปดูจาก
วันนี้ก็ไปวิ่งเก็บงานบ่อเดิมนะครับ ก็วิ่งไม่ไกลครับวันนี้ ไปแล้ว หากินในแถวบ้านนี่แหละ โอ้ถอยรถออกว่ะ ถอยรถออก เอารถกระบะออกให้หมด
พอเริ่มเลย
เดี๋ยวพาเท่าแก่น้อยไปอาบน้ำก่อน น้องตา ไหน เอารถออกวะ
โอ้รถผมไม่เละตุ้มเป่งกันเลย
อะไร
หน้ารถโอ้โห
พี่วุฒิขับไอ้เป็นหนึ่งนั่งเนาะ
โอ้ไอ้ที่ดินเต็มรถหมดเลย
เป็นอะไรนะ เอ้ยไม่เคยถูกกันหรอก มีกุญแจไหม เคยถูกกันดอก เอา บิดกุญแจไม่ไป โยกพวงมาลัยหน่อย มันติดล็อกหรือเปล่า เอา เป็นยังไง มันไม่ไปเหรอ ปิดแรงๆไหม เอา ได้ออกไหมวันนี้ ได้ปะ ไหน มันเป็นยังไง เอาดึงไม่ออกอีกเยอะง่ายๆเอง
ง่าย
เอาพาพ่อเกน้อยไปอาบน้ำก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ